สบายดีเวียงจันทน์
สวัสดีครับวันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ shopping mall นะฮะ shopping mall ของลาวนะฮะ
กูทำไงวะกูขึ้นไม่ได้
นี่คือทางขึ้นนะฮะ
ทำไมไม่มีทางขึ้น อันนี้เป็นห้าง local ของที่นี่ชื่อห้างว่าอะไร
ไม่รู้ ไปในห้างนะครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่แบบ จะเป็นแบบเสื้อไหมแล้วก็ผ้าซิ่นกันเยอะ นี่แบบ feeling เอฟ แอนด์ Boy feeling ว่าค่ะ มันจะคล้ายๆแบบแฟรี่ที่ขอนแก่น อ๋อนี่กระเป๋าสวย น่ารักจังกระเป๋ามาก นี่กระเป๋าน่ารัก หลักๆที่นี่นอกจากผ้าไหมแล้วก็จะมีแบบ เงินทองต่างๆเต็มไปหมดพานทอง พอออกมาจากห้างก็คือเป็น ร้านอะไรก็ไม่รู้
ร้านร้างอุ้ยนี่ไงเครื่องเงินเมื่อกี้ search ว่ามาเวียงจันทน์ซื้ออะไรโอ้ยซื้อเครื่องเงิน
ซื้อเครื่องเงิน อ๋อ
เครื่องเงินคืออะไร
นี่ไง มันดูสวยนะ
ดูไหมเออสวยนะ
ไปฝั่งนั้นน่าจะเป็นตลาดเหมือน feeling ตลาดสดอ่ะ ก็มีความรถติดอ่ามีกระติบข้าวเหมือนบ้านเราเลย โอ้ใจแล้ว โอ้ บิ๊กซีไหมหรือจะเดินไปก่อน
ไปร้านอะไร ไม่รู้เดี๋ยวมึงค่อย ไปโทรหา
อ่า
ลงมา
ฟ้าส่งโลมา
ลงลงมา
ส่งโลมาส่งวานได้ไหม อันนี้จะมาบิ๊กซีอีกรอบ
หลังจากที่ซื้อของเสร็จแล้ว ผมก็ได้โทรถาม location กับเพื่อน ปรากฏว่าจุดที่พวกเราอยู่นั้นค่อนข้างที่จะไกลกัน ผมเลยตัดสินใจเดินเล่นรอเพื่อนๆอยู่ที่ห้างที่พวกเราได้เข้ามาในตอนแรกนะครับ
เลยเหรอ อุ้ยนึกว่ากลับบ้าน เป็นที่ที่เหมือนไทยที่สุดแล้ว
เออเหมือนไทยเลยเหมือน
อุ้ยน่ารักจังเลยตุ๊กตาอุ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลยที่ไทยมีไหมอ่ะตัวเนี้ย อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะน้อง อุ้ยร้อยเดียวเอง อ่าหาของฝากแฟนแล้วนะคะตอนนี้ เฮ้ยตุ๊กตามันถูกไง
มันถูกกับไทยไหม
ถูกกว่านิดหน่อย ชั้นอุ้ยเหมือนเหมือนตึกคอมเลย ชั้นสองก็จะเป็นร้านทอง
โอ้มันเป็นร้านทอง
ใช่ ทองทองลาวแล้วซื้อทองแล้ว ขอถอนคำพูดที่บอกว่าเหมือนตึกคอม ตึกคอมดีกว่าเยอะเลย คนลาวจะนิยมซื้อทองกันมาก นิยมแบบ ว้าย
เอ้ยเสียเสียควันแล้วเสียควันแล้ว
แม่เมื่อกี้ แม่เมื่อกี้คือมีร่องระหว่างบันไดเลื่อนสองอันร่องที่เท้าตกลงไปได้เลยนะเมื่อกี้
จริง ดีสุดในห้างนี้ก็มินิโซอะ
ห้าร้อยเอง
ตัวนี้หกร้อยบาท
ต้องงามแฮงใส่เป๋าตังค์ได้ไหม
ถ้าใส่ได้หรือต้องเอาอะไรเมื่อกี้
โอ้ยเงินหลายโหดกระเป๋าตึง
เงินเหรียญ
อืมเกือบได้ซื้อกระเป๋าแล้วนะเมื่อกี้
เขาขายเก่งมาก ตอนแรกหกร้อยบาทไทย พอจะเดินไปห้าร้อยพอจะเดินไกลขึ้นสี่ร้อยถ้าถอยอีกก้าวหนึ่งสามร้อยแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ได้ปอเปี๊ยะมานะคะ ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอดเท่าไหร่เมื่อกี้
ยี่สิบบาท
สักยี่สิบบาทได้สามอัน ดูดูน้ำมันข้างในฉ่ำมาก
อ่ะชิมดิ
อือหือ
อร่อยใช่ไหม
ฟังเสียงฟังเสียง เหมือนจะกรอบแต่เหนียวแต่ให้ข้างในก็อร่อยอยู่นะ
อืม อืม อ่ะขอดูข้างในนะ
เราพาทุกคนว้ามาอีกที่นะครับ
ที่ไหนนี่
อันนี้วัดพระแก้วนะคะ แต่เราจะไปฝั่งนู้นนะคะ
เพราะว่า
ฝั่งนู้นไม่เสียตังค์
แล้วฝั่งนี้เสียเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทสามสิบพันกีบ เท่ากับเท่าไหร่
ป้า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  อันว่าอะไรนี่อันว่าอะไรคุณกายะ
สะสะทัสสะตะทัสทารามศรีสติ
ผัดสาราม
ชิสเกะ <laughs> ทำไมนั่งเร็วจัง
ยินดีต้อนรับสู่ พิพิธภัณฑ์
สีส
ศรีสะเกษวรา
เวียงจันทร์
เวียงจันทน์
นี่ผ่านภาษาอังกฤษ
อ๋อเวียง
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษนะคะ
น่ารักจัง ก็จะมีค่าเข้าเหมือนเดิมนะคะ
แมวไทยเจอแมวลาว
สำหรับคนต่างประเทศอยู่ที่
สามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบคนลาวอยู่ที่ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
อืม
อืม
สวยไหมคะพี่วุ้น
เป็นแนวล้านนา
สวยไหมคะพี่พัดข้างในสวยไหม
ข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าไปค่ะ
หลังจากนี้เราจะเดินทางกลับโรงแรมกัน แล้วเดี๋ยวผมจะพาสำรวจรอบๆที่พักกันนะครับ
เอออันนี้น่ากินอ่ะ
ข้าวจี่ทอดขายยังไงคะ
สองพันกีบสามพันห้าพันอ๋อ
สามพันห้าอ๋อสามพันห้าพัน อ่าอันนี้แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็อันนี้ค่ะ
อืมอืมความเหนียวนุ่มข้างใน
พอไหม อืม
อร่อยมาก
นี่เรามาร้านนี้นะฮะ วาย เค เจ นะฮะไม่ เค เอฟ ซี เลยป่ะ
ไม่ใช่ เอาเลย
เอาดิ
พวกฉันลิงมาตั้งนานแล้ว
อุ้ยฟูฟูเขาบอกให้ฟู
ทำเป็น ทำเป็นถามเลย
อ๋อไก่บะหมี่ไก่บะหมี่กระดูก ไก่สับ
สองแสนสี่สิบพัน
ไก่สับ ได้
มีใครอยากหารอันนี้ไหม
ใกล้
อยากหาร
เออเออเอาด้วย เอาเผ็ดอ่ะเออโอเค
เผ็ด ลงตัวไก่บ่มีกระดูกเผ็ดอุ้ยมันไม่เหมือนแล้วเอาใหม่
ไก่บ่มีกระดูก
ไก่บ่มีกระดูกอ๋อไก่บ่มีกระดูก
อันนี้เงินลาวนะโชว์เงินลาวก่อนอ่ามีมีแบงค์
เออ สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นนี่ ประมาณประมาณห้าสิบบาท
เหมือนเลขหกเลยนะดูเผินๆอืมเหมือนเลขหก
นี่โชว์แบ็คนี้โชว์แบ็คนี้ใบไหม
สองประมาณห้าสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้ด้วย
อันนี้แบงค์
อันนี้โดย
เดี๋ยวเจอ
อันนี้แบงค์ห้าพัน
เครื่องคิดเลข
สิบสองจุดห้าบาท
ว าย เค เจ Chicken มีเมนูไก่มากมายนะคะ ประกอบไปด้วยไก่บะหมี่กระดูก ไก่บะหมี่กระดูกเผ็ด
ของเข้มแน่เลย
มันเพิ่งทอดเลยอ่ะ มันร้อนอ่ะ
ใช่กิน
แล้วมันก็แบบกรอบเฮ้ยอร่อยแซ่บแซ่บหลาย
มันเซฟ
อันนั้นอร่อยเมื่อวานไปกินกับเข้ม
อืมเฮ้ยความฉ่ำกรอบจะฉ่ำ
อันนี้แบบเผ็ด
เฟรนช์ฟรายของร้านเขานะ
อืมใส่มา
เป็นเหมือนหวดน้อยนะหวด
ดูดีมากอ่ะ
นี่ เป็นลูก เค เอฟ ซี ทีหนึ่งนะฮะ
อืมเป็นลูกของ เค เอฟ ซี
ลอง เค เอฟ ซี อันนี้เกี๊ยวนะฮะชิ้นละ
สามพัน
ชิ้นละสามพัน
ภาษาลาวเรียกอะไรคะเกี๊ยว
เกี๊ยวซ่าคือแบบ
อ๋อเกี๊ยวซ่าเหมือนกันโอ้ใช้เงินเป็นว่าเล่น อิ่มหรือยังคะ
พักกันอยู่ อิ่มแล้วค่ะ แต่มีความหวังกับอาหารเย็นวันนี้อยู่ค่ะ เผื่ออร่อย
ทำไมเมื่อวานไม่อร่อยหรอ
ขอบใจ
นี่ขอบใจ อ่าได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองที่โรงแรมนะคะ
โอ้น่ากินนะฮะน่ากินนะฮะนี่
ดู โอ้เห็นแต่ไอ
<laughs> แต่ว่าที่ลาวนี่ของนี่มันมีคอนเซ็ปต์หนึ่งนะเหมือนกันนะเหมือนกันทุกร้านเลยก็คืออมน้ำมัน
ก็คือ <laughs> ก็คือเน้นน้ำมัน
คือยังไงก็อมไม่มีเสด็จเลยอม
ให้น้ำมัน เออ แบบว่าใส่มาเต็มใส่ใส่มาเต็มเลย
<laughs> มีแต่ใส่เพิ่ม
คลุกน้ำมัน ฉันก็ชอบกินของทอดนะ แต่ว่า
อุ้ย
นี่มันเกินไป มาถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้า ล็อบบี้โรงแรมจะมาลองดิ่มซำ
เกี๊ยวนะฮะ อ่ะ
พลาดเลย
นอกมา
เก็บตักเก็บตัก อืม ไม่มีความหอมอะ
กินได้ไหม
หอมต้นหอมแล้วก็ แป้งก็มีความนุ่มๆ แต่ว่าน้ำจิ้มมันจะมันๆ ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ไหม แล้วก็มีหมูสับนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมก็ได้อยู่ อืม เราจะกินข้าวเย็นได้
ยังไม่ถึงกระเพาะที่หนึ่งเลยครับ
โอ้
ไม่สี่กระเพาะ
มีสี่กระเพาะเป็นวัว
เป็นควายครับ
เป็นคน
และแล้วก็ถึงเวลาของอาหารเย็นในวันนี้ ไปติดตามกันเลยครับ
อันนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านกับ ฝั่งตรงข้ามก็คือต่างกันแบบสุดขั้ว ร้านก็คือปูพรม มาที่ไหนคะพี่สู้วันนี้
อะไรนะ เป็นร้านอาหารเอ่อชื่อดังของที่นี่เนาะ Moon the Night
จะเป็นการรวมกันของหน่วยที่มาออกทั้งหมดสามสิบหน่วย
อืมอ่า
หรือเปล่า
ที่นี่ที่ไหนอะ
อย่ามั่วมั่วดิ ที่นี่คือ Moon the Night ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งติดแม่น้ำโขง
อ่า ไปดูกัน
ไปไปดูกัน
เพลงรักริมฝั่งโขง
ร้องเพลงเวียงจันทร์
โอ้ นี่หอยนางรม นี่กุ้ง ทำไมเราไม่กินทำไมเราไม่ได้กินตรงเนี้ย
อาหารอย่างที่หนึ่ง ชิ้นนี้ชิ้นนี้เอ้ามีดูมีหมูด้วย
ชิ้นผมมีแต่แป้งฮะ
หมูอยู่ตรงนี้
ไม่มีหมูเลยโอ้มีแต่แป้งดูดิเป็นสีขาวอ่ะ
อ่ะชิมสิชิมสิ
อืม
เป็นไงคะเป็นไง
ไม่แบบแป้ง
ยังยัง
แย่เลย
บรรยากาศภายในห้องนะคะก็ ประมาณนี้ แต่ข้างนอกบรรยากาศดีมาก
ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะมันเหมือนเดิม
ไม่รู้จะบรรยายอะไรดี ดูหน้าแกก็ดูมีดูมีแรง
อยากกินกุ้งเผาข้างนอก เอาเลยครับมานะครับไส้กรอกไส้กรอกครับ อันนี้อ่าอะไรนะ
ข้าวนะข้าว
อ่า
กับข้าวนะคะ
นะ
ก็ออกไปทาง
มัน เขา
ไม่ห่วงน้ำมันเลย
เขาจะชอบห่อพลาสติกใช่ไหม
ป้องกันเลยไม่ใช่ป้องกันแมงวันมาก่อนกันน้ำมันเลย
กันน้ำมันระเหยเห็นน้ำมันไหม
เดี๋ยวมันไม่เชียบโอ้ยนัวหายนัวเฮียง
รู้แล้วว่าแบบมันมาก
อันนี้น่าจะเป็นทางที่อยู่แบบระหว่างการก่อสร้างไหม
อืม
เป็นทางริมโขง
นี่ฝั่งไทยนะ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงแม่
แม่ที่ผัดเห็ดให้กินเหมือนกัน
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Moon the Night นะ Moon the Night นะเป็นร้านที่เขามาเลี้ยงรับรองเราในวันนี้นะ
อ่าบน
ร้านนี้ใหญ่มากเลยมีประมาณสามชั้นชั้นล่างเนี่ย
นี่เหรอชั้นล่าง
ชั้นนี้นะเป็นแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่ทะเลซีฟู้ดเผาเรานึกว่าเราจะได้กินบุฟเฟ่
อ่า อ่าเราหอมกุ้งเนี่ยเดินเข้ามากุ้งหอม
ไม่ เออ เขามีห้องรับรองแล้วก็อาหารอาหารลงอาหารที่ลงก็จะมีต้มยำผักหมูอะไรไม่รู้แบบมันมัน
อ่าให้เราเป็นพิเศษ ลาบ อ่า
ไส้กรอกมันมัน
แล้วก็ลาบลาบ
ที่มันมัน
ที่ยังมันอยู่แล้วก็เดินออกมาหอมกุ้งเลย เอ้ามีสามชั้นจริงด้วยไหน
มีสามชั้นจริงด้วยขนาดหมูก็สามชั้นเลย
อ้าว
A few moments later.
ไปไหนต่อโอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีไฟอ่ะอ่ะพูด
ยังไงต่อ แย่แล้ว
ไม่มีแฟลชเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะที่
นี่อ่ะ
อ้าวพูดแค่นี้เหรอ
อ่ะ
แย่เลย
พอแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นคืนที่สองที่ลาวแล้วนะคะก็ ดูคึกครื้นนะคืนนี้อ่ะดู
ไปตรงนู้นก่อนปะ
อุ้ยโรตี ว่าปลาตั้งโกะนี่น่าจะเป็นของดัง
อร่อยอร่อยน่ากิน
ตอนนี้มา
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่คนร้านที่คนเยอะนะ ชื่อร้านว่า
ก็จะเป็นเมนูอะไรอะข้าวผัด
ร้านชื่ออะไร
อาหารตามสั่ง
ที่เรียกเนื้อวัวว่าเนื้อหรือว่าวัว
เรียกเรียกงัวราดหน้างัว
งัวจริงไหม
กะเพรางัวเอ้าเขาเรียกงัว
งัวเหรอ
งัวอันนี้บอกว่าวัวสั่งอะไรคุณอ่ะ
กะเพราวัว
กะเพราวัวอยู่ที่สามหมื่น
ใส่ไข่ดาวด้วย
สามว่าสามสิบห้าพันกีบ เอ้าเร็วมาก
มีกรอบ
อ่ามีกรอบราดหน้างัว
เฮ้ย ไม่เนื้อเต็มเลย
เข้มราดหน้างัว
อันนี้อะไรฮะ
ข้าวผัดหมูแต่มีทั้งหมูแดงแล้วก็หมูชิ้นแล้วก็ กุนเชียงหมู มีทุกหมูเลย
อันนี้อะไรฮะ ผัดถั่วฝักยาวนะฮะ
กะเพรางัว
แก้วข้าวสวยนะเนี่ยแก้วข้าวสวยนะเนี่ย
น้ำฟรี
น้ำฟรีนะไอ้นี่เป็นลายแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ประตูชัย
อ่ะ
เวียงจันทน์อ่าเลือก
มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
หอยนางรม
อ๋อหอยนางรม แล้วใส่อะไรข้างบนนะคะ
อันนี้จะเป็นกระเทียม
อ๋อ
เน้นๆเป็นกระเทียมแล้วก็เป็นเครื่องเทศจะปิ้งเป็นสไตล์จีน
อ๋อ
ตัวนี้สุกแล้วเด้อ
โอ้ตัวใหญ่ เขาให้กันตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้เป็นตาแซ่บ
อืม
อ่าเอาชิมเลยชิมเลยอ่าตักขึ้นมาเลย
เป็นตาแซ่บบ่จ้า
ฮึบ
อุ้ยมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่หรอก แล้วลายเยิ้มไปไหนนะ
อ่าเทคหนึ่ง
ร้อย
ร้อนจริง
เป็นยังไง
อร่อยนะมีกระเทียมเป็นกระเทียมเยอะ
เอ้ยหอมกระเทียมนะ
อ่า
กระเทียมเยอะ
ๆอืมผมชอบกระเทียมอยู่แล้ว
แล้วรสชาติน้ำจิ้มเป็นยังไง
อร่อยไม่เผ็ดโอ้ยเผ็ดเผ็ด <laughs> เมื่อกี้บอกเลยไม่เผ็ด
เผ็ดเลยเหรอ แล้วแม่คะเป็นไง
แม่ค้าสวย
ไม่
ๆอ่า ตัดตัดคือเนี่ย
อ่ะพี่อู้ว่างฮะ
พิเศษไหมคะ
เฮ้ยมีสองแก้ว
พิเศษไหมหน่อย
พิเศษที่ ไอ้หมอนี้หมอนี้หมอนี้ อ้าวว่างเหรอว่างเหรอ่
สวัสดีคะ
อ๋อนี่ว่าง
วันนี้ว่า
พี่ก้อยสวัสดีครับ
เอ๊สวัสดีค่ะ
โอ้ยปวดไหล่
อันนี้อยู่ทำอะไรคะ
อยู่หน่วยขูดหินปูนค่ะ
โทนหินปูนเหรอคะ อันนี้ไฟเหรอ สว่างไหมนี่
สว่างอยู่ได้อยู่อ่าแล้วก็เครื่องขูดทั่วไป
อ่า อ่าอันนี้เครื่องขูดนะคะ อันนี้อะไรนี่ปั๊มลม อ๋อ อันนี้ อุ้ยใครเนี่ย โอ้โห
ที่ดูดน้ำลาย
อ่าอันนี้ที่ดู น้ำลายนะคะ อันนี้แบบเป็นนวัตกรรมนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่ามันเพราะว่ามันใส่ไม่แน่นก็เลยต้อง
เอ อ
เอาอันนี้มาต่อแล้วก็ใส่ตรงนี้อีกต่อเข้าไปอีก
อัน เฮ้ยอันนี้เป็นนวัตกรรมมากเลยอ่ะ อ่า โอ้โห ต่อได้แล้ว อันนี้เป็น suction ของเราในวันนี้นะคะคือกำลังขูดหินปูนอยู่นะคะ ความตั้งอกตั้งใจ อันนี้คุณมิ้งขูดหินปูนนะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
ปวดมืออ่ะ
ปวดมือแล้วเหรอ
ปวดมือ
ไอ้ทำไปกี่สิบล้านคนแล้วนี่พี่ตะวัน
หกคนที่หกแล้ว
เอ้ยวันนี้หกแล้ว มาต่อเลยอ้าวอุ้ยนี่ใครเนี่ย
สวัสดีครับ สบายดี
เออพี่น้อยทักทายกล้องหน่อยเฮ้ยสวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย
สบายดีเด้อ
สบายดีเด
คนไข่บ่หลายเด้อมื้อ้นี้
อ <laughs> นี่เป็นโซนอุดฟันนะคะ อุดฟันอุดฟันอ่านี่เป็น unit หมอเน็ตนี่เองบ๊ายบายนี่เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆโอ้วุ่นวายมากวุ่นวายมาก <laughs> มาหาพี่ลุงดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้พี่ลุงอยู่ไหนคะ
bye bye เจอกัน
เอ้าอย่าเพิ่งสิ
อยู่ถอนฟัน
ถอนฟันหรอ เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
มีแต่อาอา
นี่แต่อาอาเหรอ แค่ แค่อย่างเดียวเลยเหรอพี่ลุง
ใช่ใช่
โอ้ อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อืมอาจารย์ถอนฟัน
อาจารย์ถอนฟันโอ้
อาอาเหมือนกัน
ว่าไงคะพี่กิต
พี่พัดทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้
วันนี้รู้สึกว่าก็ไม่เหนื่อยอย่างที่คาดคิดนะ
อ๋อเหรอ
สบายสบายอากาศเย็นดี คนไข้ก็มาเรื่อยๆใช่
คนไข้คนไข้เป็นไงคะ เยอะไหมคะ
คนไข้เยอะๆไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะวันนี้เรื่อยๆไม่เยอะ
เอาไม่เยอะเหรอ อ๋อ
จากเมื่อเราเคยออกมาประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นเยอะมาก
อืมอืม ตอนนั้นเยอะมาก
ใช
กี่คนคะตอนนั้น
่ อู้ห้าร้อยกว่าตรงนั้นนะเยอะเยอะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ละคะ
อันนี้อันนี้ที่ถามเมื่อกี้ประมาณสองร้อยกว่าค่ะ
สองร้อยกว่าอ๋อ
อ่า
โอเคอยู่นี่ค่ะ
โอเคอยู่พันหน้าอ่ะพี่แอร์สัมภาษณ์หน่อยว่า
สัมภาษณ์คุณพาน่าเหรอคะ
เอออยู่ด้านหน้า
ค่ะอยู่นะนะ
อยู่ด้านหน้าเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยสนุกสนานค่ะ
สนุก
happy
happy ดีดา อากาศเย็นดีเนาะ
ดีได้อากาศดีมีความสุขค่ะ
โอ้ย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยโหคนไข้เป็นไงคะคนไข้เยอะไหม
อืม คนไข้โอเคนะ
เว้าลาวไหมคะพี่
เบาได้
เว้าได้โอ้ยเก่งหลายสบายดีเวียงจันทร์
เบาได้เก่งหลายแล้ว สบายดีเลี้ยงจานขอบใจหลายเด้
เอ้ ย ขอบ
อ เราเป็นเด
ชอบชอบชอบอ๋อฟันผุภาษาลาวคืออะไรนะคะ
๋ ถามอะไร
ฟันโกนได้ป่ะคะ
ฟันปุ่น ฟันปุ่นได้
ได้
ฟันปุ่น
ฟันโกน
แต่ว่าถ้าถ้าจะอุดฟันภาษาลาวคือต้องว่าอัดแขว
อัดแขว
อัดแขว
อัดแขวลงไป
อย่าอัดแขวโอเค
อ๋อ โอเค โอเค I understand
extraction ภาษาลาวบอกว่า
extraction
extraction ถอนฟัน
อ่ะ ถอนแขว
เอิ้นว่าลกแขว no ลกแขวลกเด้อลกลก
ลกออกมา
อย่าลกคือดึงขึ้น
เป็นตาย่านนะ
โอเค <laughs>
อัดแขว
เออ
ลกแขว
ลกแขว
ฟันผุ
ฟันผูกับฟันโกดตัวตัวมันฟันโกนฟันแมงกับบาไปละ
ฟันโกน ฟันแมงอ่า
เอ
เออเออคำนี้หนูชอบ
อ โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเค มาเดินกลับ unit กันนะคะ อุ้ยทักทายหมดเลยค่ะ อากาศอันนี้เป็นไงคะ ใช้ได้เลยไหม ร้อนใช้ได้ เออ ร้อนใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็พัดลมนี่ตี ตีฟุ้งกระจายเข้าจมูก ขอโทษค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ จบงานแล้วนะ กล่าวปิดพิธีนะ ขอบใจเด้อ